สวัสดีค่ะ ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน พี่น้องจ๋า ผู้ใดเฮ็ดให้บักหล้าเดือด โอ๊ย ไม่ได้ ต้องพูดแบบนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง รอเรือต้องชัดเจนเด้อจ้า สิเว้าข่าวเขา อักขระต้องชัดเจนนะคะ ผู้ใดเฮ็ดให้บักหล้าเดือด เมื่อ ยังไง เมื่อก่อนก็เคยได้ยินแต่พูดนะว่า อันผัวเก่าเธอน่ะมีแต่อันเงินมาซื่อๆ 300,000 ฉันน่ะมีรถพร้อม รอบนี้ข้อยได้ยินกับหูพี่น้องจ๋า มีคนเอาคลิปมาลงนะคะ ข้อยคิดว่าหลายคนอาจสิบ่ทันได้ยิน ผู้ได้ยินแล้วก็มาฟังนำกันคือเก่าพี่น้อง ว่าจั่งใด เฮ้ย อันนี้ได้ยินกับหูคักๆ เลย เออ วายตายตาย เพราะไมโครเวฟ เพราะไมโครเวฟ เพราะคนอบอุ่น ใครทำให้น้องเดือดล่ะเนาะ ทำไมถึงอันได้มาเว้าอีกว่าเจ้าของมีทรัพย์สมบัติ มีมูลติดโตมา มูลที่แปลว่าครี่หรือเปล่า ครี่หรือเปล่าคะ ฟัง ฟัง ฟัง
น้อยใจ เช้าๆ ไม่ตอบ หรือว่าทำบุญในการตอบคุณพี่แล้วกันเนาะ คุณพี่ครับผม อย่าไปว่านิสัยแย่ครับ เขายิ่งมากกว่านั้นครับ เพราะคนมีมารยาทเขาจะพิมพ์แบบมีสติครับ แต่อย่าไปว่าเลยครับ เราสาธารณชนทำอะไรคนก็สามารถคอมเมนต์ได้ ไม่เป็นไรครับ ใครที่อยากมีความสุขคุยไม่มีผีไปในกลุ่มของเรา กลุ่มปิดนะครับ
พูดใดๆ คือขายตั๋ว
เราก็จะมีแค่คนที่รักเราเมตตาเรา หรือเขาลงทุนมาสนับสนุนเราก็มี บางคนที่อยากจะได้มาเอาคลิปไปดูดไปว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่ได้ไปนะ
ของมนุษย์นะครับ หรือว่าคนที่เขารักและก็ชอบ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดธรรมดาครับผม นะครับ มันมีทุกคนแหละครับ ทุกๆ อาชีพต้องเจอหมด ผมเองก็ถ้าย้อนดูโปรไฟล์ผม ผมก็มีครอบครัวที่ไม่ได้แย่ สั่งสอนพอสมควรครับ บางอย่างความดื้อของผมก็มีติดในตัว แต่ผมก็ไม่มีนิสัยอะไรแบบนี้หรอกครับ รถผมก็มี บ้านผมก็มีอยู่แล้วครับผม ผมไม่ได้มาตัวเปล่า ผมมีครอบครัวที่ผมอบอุ่นครับ ออกไปสักนิด
พวน ข้อยได้ยินกับหูละพี่น้อง แต่กี้ได้ยินแต่เขาเจ้าเขียนเว้ากัน ก็แสดงว่าเว้าอีหลีตั๋วว่าอันแต่ก่อนมันก็เป็นแค่ เมื่อก่อนมันจะเป็นแค่ตัวหนังสือเนาะ ก็คืออดีตพี่สาวที่เป็นคนสนิทของหมอลำสาวเป็นคนมาเว้าเนาะว่า อันน้องเนี่ย น้องสูบเนี่ย น้องสูบพูดว่า อันคนนั้นไม่มีอะไร แต่ผมน่ะมีรถมา โอ้ ก็แสดงว่าเว้าอีหลีหั่นล่ะ ขิงเขามาแต่ใด อันขิงเขา แต่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลให้ไปเข้ากลุ่มปิดนะจ๊ะ คนรักก็มี คนสนับสนุนก็มี คนไปดูดคลิปมาก็มี อันนี้ก็ไม่ได้ไปดูดนะคะ อีฉัน อันนี้ไลฟ์สดเป็นสาธารณะ แล้วก็มีคนแชร์มาอีกทีหนึ่ง อีฉันก็เลยเห็นค่ะ แล้วก็ได้ยินกับหูค่ะพี่น้องจ๋า เออ เขาก็พูดเองเนาะว่าเป็นคนสาธารณะมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเฮาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ เธอน่ะย่างไลฟ์สดอยู่ในเฮือน อันมูลผัวเก่าเขา เว้าซื่อๆซะ เว้าแล้วเว้าอีก อันผู้ใดติ่งแตรดเพิ่นสิมาเว้าว่า อันเลยาเธอสิมาเว้าจั่งใดว่าอันมูลผัวเก่า อ้าว บ้านหลังนี้บ้านไอ้นี่คือมีโครงการจะซื้อตั้งแต่ผัวเก่าแล้วนะคะ เออ ก็คือรู้ตอนนั้นแล้วว่ามีเงินมีทองใช่ไหม ตอนนั้นก็รู้แล้วว่ามีเงินมีทองเท่าไหร่ใช่ไหม เออ แต่พอเกิดเหตุจะเลิกกันไปนู่นนั่นนี่ ผัวก็เลยบอกว่าฉันบ่เอาเด้อ ฉันบ่เอา ฉันบ่เอาอันนี้ต่อ ฉันสิไปอิหยังของฉันใหม่แม่นบ่ ลาวก็ว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ บ้านนี่ ที่ไปที่มาคือว่าเป็นมูลผัวเก่า อ้าว กับผัวเก่าพารวย พาร่ำพารวย พาทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ พาหากิน ทำมาหากินจนเกิดเป็นเงินก้อนที่มาซื้อบ้านพูลวิลล่านี่ แม่นบ่ เลยาคือสิไปรู้ หมู่เจ้าก็รู้คือกัน แม้กระทั่งเอฟซีเขาก็รู้คือกัน เพียงแต่เขาสิกล้ายอมรับบ่ เขาสิออกมายอมรับคักๆบ่ว่า อันมาลีนั่นมีเงินมีทองร่ำรวยขึ้นมาบักคักก็ย้อนผัวเก่าพาทำมาหากิน เออ เพราะว่าหยัง ถ้าแม่นมาลีอันร่ำรวยหรือว่าอันมีหัวในการทำมาหากิน เดี๋ยวนี้มาลีคืออันขายหยังก็บ่อันคัก เอาแม่นบ่ล่ะ บัดแบบผัวเก่าเป็นหยังคือเจริญขึ้น เจริญขึ้น ก็แสดงว่าหัวของเขาสิ เพราะฉะนั้นน่ะก็เงินทองอะไรที่มีมา มาซื้อคฤหาสน์ที่เธอถือกล่องย่างไล่และด่าเอฟซี อันด่าผู้เขาเห็นบ่ชอบเธอนี่ อยู่สมบัติมูลผัวเก่าเขาจ้า หือ ซ่างเว้าบ่อาย เว้าให้เจ้าของดูดีว่าซั่น เว้าให้เจ้าของดูดีคัก อันได้พากันอันมาอันเฮ็ดโครงเฮ็ดคลิปมาย่างกิ๊บเก๋อยู่ในพูลวิลล่า กิ๊บเก๋ก็บ่แม่นว่าบารมีผัวเก่าเขาอันนั้นบ่ มีการมาว่ามีบ้านมีรถมีนู่นนั่นนี่ อ้าว มีก็มีตั๊ว เออ ก็เฮ็ดงานมาโดนแล้วบ่แม่นบ่ ก็คือจั่งว่าอันเจ้าของอันอยู่ในวงการ ถ้าอันเขามาตั้งแต่พร้อมอันผัวเก่าเขา เจ้าของก็สิมี 100 ล้านคือกัน เว้ย คุมื้อนี้ก็สิได้ 100 ล้านอยู่ 100 ล้านสูบเอาเนาะ เออ ให้ฉันเว้าซะ โย่ ซ่างบ่อาย คือว่าล่ะ เขาเจ้าบ่อายดอก เขาเจ้าบ่อาย เขาเจ้าบ่อาย เขาเจ้าบ่อยากอาย ถ้าอายเขาเจ้าก็คือสิบ่ขนาดนี้ดอก เขาเจ้าบ่อายพี่น้อง เป็นตาหน่าย อันก็สิเครียดในใจฮึบๆอยู่เด้เนาะ ก็สิเครียดในใจฮึบๆอยู่เด้เนาะว่าอันถ้าภาษาบ้านเฮาก็สิว่า เฮ้ย อันอย่ามาว่าให้ฉันเด้อ ฉันบ่ได้มาแต่ฮารามเด้ ฉันบ่ได้มาแต่ฮารามเด้ ว่าซั่น ฉันมีสมบัติมา ก็สิว่า เฮือนเธออยู่ไส ผมมีบ้าน ผมมีรถ เอารถก็มาคือจั่งอัน เมียซื้อให้สองคันพุ้นบ่แม่นติ รถที่เธอมีมารถอีหยัง เอามาลงเบิ่งก่อนดู อันทางอดีตเพื่อน อดีตพี่สาวอันมาลีคือว่ามีแต่รถห่างๆคันหนึ่ง เอาพิสูจน์หลักฐานเปิดออกมามีสมบัติหยัง เอาแม่นบ่ล่ะ เฮือนไส เฮือนอยู่พุ้นนั่นบ่ อันหม่องกลางเวทีลิเกฝนตกใส่นั่นบ่ โอ้ย มูลพ่อมูลแม่ ถ้ามีอันอยู่สิขนมาอยู่หลังเฮือนเขาอันเบิดครอบครัว อย่ามาว่า เว้าหยังเว้าอยากอันขิงเอาชนะเขาซื่อๆนี่ เอ้ย ความเป็นจริงนั่น ความเว้าอยู่พุ้น ความเว้าอยู่พุ้น ลงบ่ได้ ความเว้าอยู่เทิงฟ้าพุ้น เอ้ย มามีได้หั้นได้นี่แน่ มาอยู่เกาะกับมาลีนี่ตั๋ว แม่นบ่ล่ะ เอา อนุญาตให้ฉันเว้าเองได้ แม่นบ่ล่ะ ก็ไลฟ์เป็นสาธารณะอะเนาะ พูดเองอะเนาะ เราเป็นคนสาธารณะเนาะ แล้วไลฟ์นี้ฉันไม่ได้ไปดูดมาจากไอ้ในกลุ่มปงกลุ่มปิดอะไรนะจ๊ะ เธอไลฟ์สาธารณะจ้า แล้วคนเขาก็แชร์มาอีกจ้ะ เขาก็วิจารณ์ไปตามความจริงค่ะ โอเค เข้าใจ เก็ตเนาะ อย่าสิคักหลาย พ่อไมโครเวฟ เว้าหยังนี่ เว้าคักเว้าแน่ มันก็มีคนรักเราอยู่แล้ว คนเกลียดเราอยู่แล้ว มันบ่แม่นว่าจั่งซั้นดอกพี่น้อง เขาบ่ได้ซังเขา ซังว่าเขากระดูกดำดอก แต่เจ้าของเฮ็ดให้เขาขิว เฮ็ดให้เขาหมั่นไส้ บอกแล้วว่าเจ้าของมานั่น จริงๆ เจ้าของบ่ได้เป็นโตปัญหาด้วยซ้ำ เจ้าของบ่ได้เป็นโตปัญหา แต่ปัญหามันเกิดจากบักพลังบวกตั้งแต่บักก่อนพุ้นน่ะ ที่เขาปากัน บ่ได้เกี่ยวกับเธอ แม่นบ่ เธอน่ะมันมาทีหลัง ถ้ามึงอยู่มอๆแม่ๆ มึงบ่อยากเอาชนะเขา มึงบ่อยากเก่งกว่าผัวเก่าเขา ไผสิไปซังมึงบักห่า นั่นเห็นบ่ โอ้ย ปัญหาน่ะคือพลังบวกคนก่อนพุ้น เห็นบ่ เขาก็เงียบไปซื่อๆ เขาก็ลอยลำไปซื่อๆ แม่นบ่ล่ะ เธออยากมามีซีน เธออยากเด่น เธออยากดัง ถ้าเธออยู่มอๆแม่ๆ เข้ามา นู่นนั่นนี่ เราคบกันนะครับ ก็อยู่ในมุมของเจ้าของไป ไผสิไปว่าหยังกับเธอ คนปากันแล้ว มีผัวใหม่ มีเมียใหม่ มันเป็นเรื่องปกติ เขาบ่ได้ว่า แต่ที่เขาไม่ถูกจริตอยู่นี่ก็เพราะว่าเธอน่ะอยากเอาชนะ มีความอยากเอาชนะ มีความมั่นหน้า ทั้งที่ความจริงไม่มีอะไรเลย มีแต่ขี้คุย มีแต่โปรเจกต์ มีแต่ขี้แข้ว ภาษาอีสานนี่มีแต่ขี้แข้ว หลายโพด เฮ้ย เว้าละของขึ้นข่อยละก็ได้ แต่บ่ได้ไปของขึ้นอยู่เฮือนไผดอกว่า บ่ได้ไปย่างอยู่ในมูลไผดอก เนาะ เว้าขึ้นแม่มันโลดละข่อย <laughs> ไป ลง เจอกันมื้ออื่นพี่น้องจ๋า